นี่คือการรวมตัวครั้งประวัติศาสตร์ ครั้งแรกในเอเชียของ True IDC featuring Google Chrome สวัสดีครับเพื่อนๆคนไทย นี่คือ Chromebook สำหรับพี่น้องคนไทย และเป็นครั้งแรกในโซนเอเชีย และ Chromebook เครื่องนี้จะมีระบบปฏิบัติการที่เรียกว่า Chrome OS ระบบปฏิบัติการที่มีแอปพลิเคชันหลากหลาย เหมาะสมกับการทำงานหลายรูปแบบบนโลกออนไลน์ แอปพลิเคชันเหล่านี้รวมถึงข้อมูลส่วนตัวถูกจัดเก็บไว้บน Cloud Storage ซึ่งเป็นระบบจัดเก็บข้อมูลที่อยู่ในอากาศ และมีระบบป้องกันที่ปลอดภัยที่สุด เปรียบเสมือนเทวดาคอยปกป้องอยู่ นั่นหมายความว่า Chromebook เครื่องนี้ ไม่จำเป็นต้องลงโปรแกรม หรือมีสเปคที่สูงเกินความจำเป็น เพราะมันจะทำให้หนักเครื่อง และหนักงบประมาณเกินไป ที่สำคัญระบบ Chrome OS มีการอัปเดตที่ปลอดภัยทุกที่ทุกเวลา ผ่านทาง Wi-Fi by truemove h ครอบคลุมกว่า 100,000 จุดทั่วประเทศ หรือแชร์อินเทอร์เน็ตด้วยความเร็วสูงด้วย 4G หรือ 3G ผ่านทาง truemove h และนั่นจึงทำให้ Chromebook เครื่องนี้เหมาะสมทั้งทำงาน ทั้งเรียนและเล่น ไม่ใช่แค่อุปกรณ์ แต่เป็นเทคโนโลยีที่มาพร้อมการบริการแบบมืออาชีพในเครื่องเล็กๆ ที่ไม่หนักเกินไปสำหรับคุณ Chromebook เล็กๆ เครื่องนี้จะทำให้คุณเปรียบเสมือนมนุษย์ปลาหมึก หลายมือที่สามารถหยิบจับแอปพลิเคชันที่คุณต้องการเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน ที่ทำงาน หรือที่ไหนก็ได้ และนี่คือ True IDC Chromebook ที่ถูกลิขสิทธิ์ครั้งแรกในเมืองไทย และในเอเชีย Chromebook ที่เบา เร็ว แรงกว่าใคร จาก True Internet Data Center